มาถึงกันสดๆร้อนๆเลยนะครับนี่อันนี้ก็มีเครื่องสีชมพูของผมนะครับ เราจะเริ่มเลยนะครับ ขั้นตอนแกะก่อนนะครับ แกะกันเห็นๆเลยนะครับซีลมาอย่างดีนะครับ จาก Apple Online Store นะครับ นี่นะครับ ซีลนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่สีแดงนะครับ นี่ มีวันเดือนปีนะครับ บอกบอกด้วยนะครับผมวันเดือนปีนะครับ ที่ผลิตนะครับ ที่ใช้นะครับ ของอันนี้ อันนี้ก็จะมีการซีลนะครับ ถ้าซีลอย่างนี้นี่ใน iPhone ของเราก็จะเป็นการซีลแบบนี้เนี่ย พอเวลาซีลใหม่เราก็ไม่สามารถซีลได้แล้วนะครับแต่เราจะแกะเครื่องพร้อมกันเลยนะครับผม พอแกะแล้วปุ๊บนะครับ แกะออกมานะครับผม ตัวนี้นี่ข้างในนะครับกล่องกล่องผมก็จะเป็นนี่ product red นะครับ รายได้ส่วนหนึ่งจะไปบริจาคผู้ป่วย เอช ไอ วี นะครับผม นี่ก็มีซิม มีสติกเกอร์นะครับ ซึ่งที่เพิ่มเติมออกมาจากจากกล่องเดิมก็คือจะเป็นอันนี้สีแดงนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะนะครับมาดูนะครับเช็คเครื่องรอบเครื่องกันนะครับ เครื่องตัวจริงก็สวยสดนะครับ จะเป็นสีแดงสดนะครับ สีแดงสดซีลมานะครับ สีแดงสดซีลมานะครับ นี่เห็นข้างหลังไหมครับ นี่ product product red นะครับ จะเป็นเครื่องสีแดงสดข้างหลังซีลมา แต่อาจจะผิดหวังสำหรับใครหลายๆคน เพราะว่าข้างหน้าเป็นสีแดง ตรงตัวนี้จะเป็นสีเงินนะครับ จะเป็นสีเงินนะครับ ถ้าเทียบกับสีชมพู อันนี้สีชมพูของผมก็คือนี่เป็นสีนี้สีชมพู สีนี้จะเป็นสีแดงที่สีแดงสดกว่านะครับ Product Red จะเป็นสีแดงสดนะครับ สีแดงที่สดกว่า ขอบเครื่องตรงนี้นี่ก็จะเป็นสีแดงทุกทั้งเครื่องจะเป็นสีแดงที่เสียบสายชาร์จจะเป็นสีขาวนะครับ เป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่เคสไข่เคสแท้กันกับ Product Red นี่นะครับ เราจะแกะแล้ว จะแกะแล้ว แกะแล้ว นี่ เครื่องจะไม่เป็นสี ดำ ดำด้าน นะครับ เครื่องจะเป็นสี เป็นสีเงาเงานะครับ เป็นสีด้าน ไม่ใช่สีเงาเหมือน Jet Black อย่างที่ใช้กัน ข้างหลังนี่ก็จะเป็นสีกระจก นะครับ สีกระจก เลนส์กล้องตรงนี้ เลนส์กล้องตรงนี้ ไม่มีฟิล์มติดมานะครับ ไม่มีฟิล์มติดมา ก็คือจะไม่มีฟิล์มติดมาอยู่แล้วของ Product Red ก็ตาม นะครับ ซึ่ง iPhone ก็ยังไม่ได้แก้ในจุดนี้นะครับ นี่ข้างหน้า เดี๋ยวผมยังไม่ได้ active เครื่อง เดี๋ยวเราจะมาใส่เคสให้ดู เป็นเคสแท้ เคสแท้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราลองเทียบก่อน อ่ะ นี่กับสีชมพูนะ นี่ความต่าง สีแดงกับสีแดงสดกว่านะครับ สีแดง สีแดงสดกว่า อันนี้เราจะใส่เคสสีแดงของแท้ Product Red เหมือนกัน ลองใส่ดู ลองใส่ดูครับ ใส่ ผมยังไม่ได้ active เครื่องเลย ใส่มาก็จะมีหน้าตารูปร่างเป็นแบบนี้ อันนี้อันนี้ไปโดนปุ่มเปิดเครื่องเฉยเลย ไม่เป็นไร นะครับ นี่ข้างหลัง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Product Red ใส่สีแดงกับสีแดงมันก็จะ แดงกลมกลืนกับเครื่องเลย ก็จะสวย นี่นะครับตัวปุ่ม ก็จะมีให้เข้าแล้วก็ active เครื่องกันไป นะครับ นี่สีแดง อันนี้ผมไปโดนปุ่มพอดี ทำให้ เหมือน อยาก เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ ถ้าใส่กับเคส โฮโก โฮโกนะครับ โฮโก ลองใส่กับโฮโกดู โฮโก นะครับ ใส่กับโฮโก น่าจะสวย เพราะว่าโชว์เครื่อง นะครับ ใส่เคสโฮโก ปึ๊บ ถึง นะครับ ก็จะโชว์เครื่อง เป็นอย่างนี้สีใสนะครับ โฮโก แต่โดยส่วนตัวของผมนี่ สีแดงเนี่ย ผมอยากให้มันเป็นสีแดงแบบ อืม สีแดงสดเหมือน อย่างในนี้ นะครับ สีนี้ ซึ่งสีแดงนี้เทียบกันนี่เนี่ยมันจะต่างกัน สำหรับผมนะ ใส่แล้วมันจะ แปลกๆเนี่ย ใส่กับเคส หรือว่าลองใส่กับเคสสีชมพูดูก็ได้ อ่ะ ใส่เคสสีชมพูดู สีชมพูนะ ลองใส่ดู เตรียมไว้ สีชมพูดู ใส่เคสสีชมพูหน้า ก็จะขึ้นอีกแบบนึง นะครับ ข้างหน้าสีขาว ข้างสีแดง แต่มันก็จะกลบความเป็นสีแดงไปหมดเลย นะครับ ใส่เคสสีชมพูนะครับ นะครับ ใส่เคสสีชมพู อ่า จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ active เครื่อง ไปกลัวไปโดนปุ่มพอดี <laughs> อ่า เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับผม อุปกรณ์ภายในกล่อง ของ iPhone เจ็ด plus นะครับ ของ Red Product ก็ เหมือนเดิมนะครับ ก็หูฟัง ที่เสียบสายนะครับ ที่เสียบสายชาร์จ เหมือนกัน นะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แต่นี้ก็นี่ก็เป็นของ Product Red ตัวใหม่ล่าสุด เพิ่งผลิตเมื่อวันที่ สาม เดือน สาม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ยังไงเดี๋ยววันนี้ก็ขอจบการรีวิวนะครับ เท่านี้นะครับผม เดี๋ยวยังไงถ้าสนใจเดี๋ยว มีอุปกรณ์ ไอ ที เดี๋ยวไงก็จะติดตาม Subscribe กันนะครับ ติดตามชมรีวิวชิ้นต่อไปนะครับ หรือว่าคอมเมนต์มาใต้ โพสต์ได้เลยนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ